BiRDLAN ชายผู้ชอบลง Grave 4เป็นชีวิตจิตใจ โดยการใช้เซตผสมกาแล็กซี่อ100และเซตไรเดอร์บวก 7 9 ส่วน วิธีใส่ของอย่างไร ลง Grave 4สบาย เรามาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจากช่อง BiRDLAN ครับ มาดูของเซตของผมนะก็จะเป็นไรเดอร์ครับบวก7 อ32เหตุผลที่ใส่ลูกแก้วขาวบวก8เพราะว่า cri rate ผมล้นเกินไปแล้วครับ
มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
100พอดีครับของแคสผมจะใส่เป็นแหวนดาวครับแหวนวงนี้ผมได้อ100มาตอนนั้นแพงมากตอนที่ผมได้มาก็ประมาณ1,000ตอนนี้น่าจะถูกมากๆแล้วครับไม่ค่อยมีใครใส่แหวนดาวบวก10 อ100หัวรีอันนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีทั้ง cri rate cri damage สเปรย์แล้วก็ฮิตครับไปได้หลายหลายสายมากมีเลือดด้วย1,000ใช่ใครงบน้อยก็แนะนำเป็นซันเมดแล้วกัน ต่อไปก็เป็น Thunder God นะครับ Thunder God อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ยุคที่มันออกมาใหม่ๆเนาะเหตุผลที่ผมใส่นะครับเพราะว่า1มันมี SP เนาะแล้วก็2มีสเปรย์เหมาะกับการลงเกมครับเพราะว่าลงเกมก็เน้นสเปรย์3มี cri rate 4มี cri damage ครับเห็นครบเลยครบทุกอย่างที่ผมต้องการถามว่ายุคนี้มีอะไรที่โหดกว่านี้ไหมมีเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นดาบคาตานะ
โอ้โหครบ
Ultimate ผมวันแม่อันนี้เป็นยุคที่
ยุคนานมากเลยนะ
วันแม่ 3เซตใช่3เซตรุ่งเรืองมากตอนแรกผมก็ใส่แบบผมวันแม่เสื้อกางเกงแหละเป็น combo 3เซตแต่ที่ผมยังไม่ถอดเพราะว่าตอนเนี้ยที่ผมใส่อะมันเป็นบวก10อ126ผมว่า status มันค่อนข้างที่จะดีแล้วแล้วก็มี cri rate ด้วย
อืม
ส่วนใครที่จะซื้อตามผมแนะนำเป็นหัว Devil แล้วกันหัว Devil เพราะมันเป็นสเปรย์เนาะผมวันแม่จะเป็นฮิตหรือเป็นผมอื่นที่บวกสเปรย์แล้วกันถ้าจะลงเกฟ4นะครับแล้วก็จะเป็น cri rate หรือ cri damage ก็ได้ถ้า cri rate ล้นแล้วก็เป็น cri damage แทนอะไรอย่างเงี้ย
และส่วนหน้าล่ะ
หน้าก่อนก็ได้หน้า Devil Mask เหตุผลที่ผมใส่เพราะว่ามัน cri rate เยอะมากเยอะที่สุดละ cri rate 10 SP 500 แล้วก็Special Attack 80 cri rate มันให้เยอะดีผมเลยใส่มือเป็นมือ Devil ยุคนั้นผมว่ามือเนี้ยดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันมี cri rate เนาะแต่ตอนนี้ก็คงเป็นถ้าใครจะซื้อผมแนะนำเป็น Spider แล้วกันรองเท้าสไปเดอร์แมน
โอ้
เหตุผลที่ผมใส่นะครับเพราะว่า cri rate มันเยอะมีฮิตแล้วก็สเปรย์มาด้วย3 4แถวตรงเลย4แถวตรงผมเลยว่าของมันดีก็เลยใส่แต่ถ้าใครไม่มีงบตรงนี้ผมแนะนำว่าเป็น Devil ก็ได้ครับมาถึงเสื้อนะลุงเสื้อ Star Bikini อันนี้คือใน cash shop เลย <laughs> เหตุผลที่ผมใส่เพราะว่ามันมี cri rate 5.5 อย่างเดียวเลยถึงมันไม่มีฮิตหรือว่าอย่างอื่นอ่ะขอแค่มันมี cri rate ผมก็เอาครับเพราะว่าผมจะทำ cri 100
มีเหตุผลไหมครับว่าทำไมต้องทำคีถึง100
เพราะผมต้องการให้รอบมันนิ่งครับลุงเคยแบบว่า E แล้วมอนไม่ตายเพราะว่าเราไม่ติด cri ไหม
อ๋อเฮ้ย
ใช่เกฟ4อ่ะมันจะมีบอสมันค่อนข้างถึกเนาะถ้าเรา E ทีเดียวมันไม่ตายอ่ะมันจะมีท่าไม่ตายที่มันจะสวนเรามาแล้วเราก็ตายเลยซึ่งผมพลาดบ่อยมากผมก็เลยคิดว่าไม่ได้ละถ้าเราจะมาพลาดแบบเนี้ยผมยอมให้รอบนิ่งดีกว่าผมรู้มันจะเหมือนเดิมทุกรอบที่เราทำ
กางเกงว่ายน้ำ
เหมือนเสื้อเลยครับมี cri rate แต่กางเกงว่ายน้ำมีข้อดีก็คือมันมีฮิตแล้วก็สเปรย์แล้วก็ SP ผมแนะนำเรื่องฉายา หลายคนอาจจะมองว่าลงเกฟต้องมี Fantastic Fighter
เออ
ผมบอกเลยว่าไม่จริงเสมอไป เพราะว่าบอสเกฟ4อ่ะมันมีกันสเปรย์ def สูงมาก 70% เลยสมมติว่าเราตีไป100,000อ่ะ damage เราหายไป 70,000 เลยนะครับ มันจะเข้าบอสแค่ 30,000 ซึ่ง 30,000 นั้นอ่ะ Fantastic Fighter ช่วยเราได้แค่ 10% ปกติมัน 30% เนาะมันบวก 30% ผมมองว่าถ้าใครไม่มี Fantastic Fighter ก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ ไปเน้นฮิตแทน
ตอนแรกเบิร์ดลงเกฟ4นี่ใช้เซตอะไรฮะ
ยุคแรกที่ผมลงผมใช้เซตผสมใหม่
เออแล้วทำไมถึงต้องมาเปลี่ยนเป็นไรเดอร์
ผมรู้สึกว่าไรเดอร์จะเคลียร์มอนง่ายกว่าผสมใหม่ มันเลยช่วยเรื่องเวลา เวลาจะไวขึ้น
อืม
แต่ถามว่าข้อดีของผสมใหม่คืออะไรใช่ไหมครับ ด่านโจ๊กเกอร์จะมีบอสตัวหลังครับ เป็นบอสใหม่เนาะ หลายๆคนก็จะเห็นนะว่าเป็นบอสกระดูก
กระดูกกระดูก
ถือดาบกระดูกตอนนั้นถึกมากครับ ถึกมาก ไรเดอร์ไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับ ถ้าของไม่ถึง แต่ผสมใหม่ทำได้ง่ายๆเลย เพราะว่าผสมใหม่แรง
อีแรงใช่ป่ะผสมใหม่
ใช่ครับ นี่คือข้อแตกต่างครับ ระหว่างไรเดอร์กับผสมใหม่เนาะ
ใช้แล้วความชอบนี่ชอบอะไรมากกว่ากันเนี่ย
ผมชอบไรเดอร์มากกว่า เพราะว่าความไว
แรกๆเบิร์ดสอนบอสติด bug แล้วค่อย E อ่ะเออมันแปลกมากเลย
ใช่ บอสติดบั๊ก
เออบอสติด bug แล้วก็ E แบบเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอบอสมันไม่ยอมเดินมาจริงๆ
ตอนนั้นของไม่ถึงไงลุง ก็ต้องพึ่งบั๊กซะหน่อย
รับจ้างลงดันด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ รับจ้างลงดันด้วย
จะลงเก็บ4นี่ต้องเวลเท่าไหร่ครับ25หรือ30นะ
เวล30ครับ
ถ้าเวล30ไปเวล40อะไรเงี้ยมันใช้เวลานานไหมเผื่อบางทีคนเขาอยากลงดันแบบให้เราเวล30ไป40เราจะได้
ก็ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงครับ 8 ชั่วโมงครึ่ง 30 ไป 40 กดคูณทั้งหมด 166 รอบครับ
ชั่วโมงหนึ่งนี่ลงได้กี่รอบฮะ
ถ้ามาตรฐานก็ประมาณ 20 รอบครับ
ถ้าลงกับเบิร์ด1ชั่วโมงเบิร์ดคิดราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมลงตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมคิดรอบละ 1.3 บาท 1 ชั่วโมง 20 ก็ประมาณ 26 บาท
แนะนำคนที่จะลงเกฟ4หน่อยครับว่าจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้าง
ถ้าแนะนำเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเป็น Galaxy ไปก่อน เพราะว่ามันเล่นง่าย แต่ใครที่จะเล่น Galaxy ก็แนะนำเป็นอาชีพที่ลงดีแล้วติดมึน เพราะว่าห้องโจ๊กอะค่อนข้างที่จะอียากหน่อย แนะนำให้ลงดีใส่ ให้โจ๊กเกอร์มึนแล้วค่อยอี
อ๋อ
อาชีพผมมีอยู่ประมาณ 3 อาชีพที่จะแนะนำ แฮปกิโด แล้วก็จูโดครับ เพราะว่าลงดีมึน
อืม
ส่วนอีกสาย skill ถูก แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็จะเป็นแซมโบครับ แซมโบ เพราะว่ามันเบา ลงดีเบา
ซูโม่ได้ปะ
ซูโม่ได้ครับ แต่ว่าซูโม่ข้อเสียคือตัวหินมันลงดีไม่โดน <chuckles> ใช่ ลงดีตัวหินไม่โดน แต่มีวิธีก็คือจับมันลงอะ แล้วก็ค่อยกระทืบๆ
จับลงก่อนแล้วค่อยกระทืบอ๋อ
ใช่ มันมีสูตรอยู่
ปกติเบิร์ดเนี่ยลงเก็บ4วันละกี่รอบครับ
ถ้าปกติผมจะทำประมาณ 200 รอบครับ ประมาณ 10 ชั่วโมงจริงๆอาจจะมีเลตไปหน่อยแบบพักกินข้าวอะไรเงี้ย
ผมปล่อย 200
ก็จะประมาณ 11 ชั่วโมงเนาะ
เพราะแรกๆนี่อันนาเขาใช้ลิงใช่ไหม
ติดแอนิเมชันครับ
ช้ามากเลย
ก็เลยช้า
เออเคยเห็นตอนนั้นเบิร์ดโดนแบนอ่ะเพราะสาเหตุอะไรเหรอครับถึงโดนแบน
ทางทีมงานเขาบอกว่าผมรับโปรเข้าตี้ก็เลยโดนแบน
บอกวิธีการป้องกันการโดนแบนหน่อยครับว่าเรามีวิธีการป้องกันได้ยังไงบ้าง
วิธีป้องกันอาจจะไม่ 100% นะครับแต่ก็ผมแนะนำว่าเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้ครับใครสายลงดันเนาะแบบรับเวลเหมือนผมอะก็แนะนำว่าเก็บสลีปเก็บข้อมูลการแชตแล้วก็อัดวิดีโอไว้หน่อยก็ดีครับอย่างน้อยก็ให้เขารู้ว่าไอ้คนที่โปรอะไม่ใช่ตัวเราเราก็จะได้หลักฐานในการปลดล็อกแบนแต่ก็ safe ๆหน่อยก็คือดูว่าคนที่จ้างเราอะมีตัวตนไหม
ในช่วงเวลาที่เบิร์ดใส่ผสมกาแล็กซี่เนี่ยเบิร์ด ตีบวกอร้อยเองเลยเหรอ และหมดไปเยอะไหมครับ
โอ้โฮ Galaxy All 100ตอนนั้นผมน่าจะหมดไปประมาณเกือบหมื่นนะขายได้3,000 <chuckles>
โอ้โห รู้สึกเสียดายไหมครับกว่าจะตีได้อร้อยมันยากเหมือนกันนะขาย3,000
แล้วผมรู้สึกเสียดายอยู่นะ
เซตกาแล็กซี่มันทำให้เราแบบผูกพันกับมันอ่ะและเอาไปต่อยอดซื้อเซตไรเดอร์ได้ช่วงเวลาไหนครับเบิร์ดที่ลงเกฟซีแบบมันมากๆอ่ะ
ถ้าช่วงพีกสุดที่ผมเคยลงเนาะผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันตอนนั้นน่ะช่วงที่เวล60มาใหม่ๆเวล60มาใหม่ๆเลยนะลุง
เออ
ผมลง4ตัวเป็นของลูกค้าหมดเลยเพราะว่าผมเล่นตัวลูกค้า4ตัวเลย
คือเอาของของเราเดลให้ตัวลูกค้าและเราลง ID ของลูกค้า
ใช่ๆ400รอบแทบอ้วก <chuckles>
ก็คือไม่ได้นอนอย่างนั้นอะ
ใช่ผมไม่ได้นอนเลยวันนั้น24ชั่วโมง400รอบ
จากเวล55ไปเวล60ต้องลงเก็บ4ประมาณกี่รอบเหรอ
ผมคำนวณให้แล้วกันเนาะ55ไป60ตอนนั้น1,800รอบครับ
1,800 รอบกว่ากี่วันถึงจะเวล60
ถ้าพักด้วยก็300รอบเนาะผมเอา1,800หาร300แล้วกันก็6วันอะ1อาทิตย์
จากเวล55ไปเวล60 status ต่างกันเยอะไหม
ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะต่างนะลุง
ข้อดีของผสมกาแล็กซี่ก็คือราคาถูกกว่าเซตไรเดอร์เหมาะกับคนงบน้อยที่ลงเกฟ4 E Special มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก แต่ข้อเสียคือ E ได้ช้า ข้อดีของเซตไรเดอร์คือ E ค่อนข้างไว เคลียร์มอนรอบๆข้างได้ไวกว่าผสมใหม่ ข้อเสียคือ E ได้เบากว่าผสมใหม่ ใครอยากเวลไวไปหา BiRDLAN ได้ที่ C5 หน้าเกรฟ4วันนี้ขอบคุณ BiRDLAN มากที่ให้ข้อมูลดีๆกับเรา และผมลุงโยGAMERก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปก่อนแล้ว บาย